สวัสดีครับผมนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเตะพัตเตอร์ ตัวนี้นะครับเหยื่อตัวนี้ ตัวนี้น้ำหนักสองแปดนะครับ เป็นพม่า พม่านางหงอน จะเตะกับลูกผสมหรือว่าเชิงนี่แหละไม่รู้จะเตะได้เปล่านะ จะแผลจะเป็นยังไง แล้วก็จะมาลุ้นอีกทีหนึ่ง สายแล้วผมก็เพิ่งตื่นครับ เท่าแก่โทรตามให้ไปซื้อของให้ก็เลยตื่นลงมา เขาโทรไป เขาโทรไปโกหกผมว่าไก่หายไปตัวหนึ่งผมเลยรีบลงมาเลย เขาจะใช้ผมไปซื้อของ คู่ต่อสู้ก็หนักสองเก้านะครับ แบกขีดหนึ่งแต่ตัวนู้นมันจะเตี้ยหน่อย เดี๋ยวผมให้ไปดูคู่ต่อสู้ ตัวนี้เคยไปเตะมาแล้วประมาณ สี่ห้ารอบนะครับ หาบอลไปตียากครับ ทุกวันนี้ต้องไปสายห้าอย่างเดียวไม่มีรถไป ผมก็เลยอยากจะขายให้คนที่มีเวลามีที่ไปเตะไปตีครับ เดี๋ยวยังไงผมจะมาอัปเดตข่าวสารให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าตียังไงยังไง คู่นี้ก็มีติดปลายนวมนะครับ เตะกับไก่น้องมัน เราจะได้รู้ว่าติดปลายนวมแล้วตีไก่เป็นยังไงยังไงครับ เตะสองอัน เดี๋ยวมารายงานให้ทราบนะครับ ไปดูคู่ต่อสู้ก่อนนี่ครับคู่ต่อสู้ สองโลเก้าครับ ตัวนี้เป็นเป็นไก่เชิงอยู่แล้วล่ะเนาะแต่เขาบอกว่าไม่ใช่ไก่เชิงนะแต่ผมมองไงก็ไก่เชิงอะเห็นขึ้นทีนี้ก็ท้ายทอยท้ายทอย ทีเจ็บ ผมยังชอบเลยแต่ว่ามันเป็นไก่เชิงตรงนี้ก็จะได้รู้นะครับว่ามันจะตียังไง เดี๋ยวก็มาอัปเดตให้ทราบอีกครั้งหนึ่งครับว่า ตีแล้วเป็นยังไงยังไงนะครับ ขอตัวไปทำธุระก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ เดี๋ยวมาแจ้งให้ทราบนะครับว่าตีแล้วเป็นยังไงนะครับ มีปลายนวมนะครับคู่นี้